โตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 257 การกลับมาของอิซานะและมีคนนั้นต้องยอมสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่นสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 257 นะครับซึ่งตอนนี้ดุเดือดมากๆเลยเพราะว่านะครับจะเป็นการช่วยเหลือผู้คนนะครับของตัวละครตัวหนึ่งละกันนะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่าโดยเหตุการณ์ของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 257 นะครับก็แน่นอนแหละว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วเลยทาเคมิจิกับคาคุโจทั้งสองคนต้องร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะหยุดรถไฟให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเหรอก็นะครับคนของแก๊งคันโตมันจิไคนะครับกับแก๊งโตมัน 2.0 ทั้ง2แก๊งเนี่ยจะต้องตายลงไปนะครับและแน่นอนแหละว่านะครับจะเกิดโศกนาฏกรรมนะครับครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะโดยในตอนนี้นะครับรถไฟยังพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับทาเคมิจินั้นก็พยายามนะครับที่จะหยุดรถไฟให้ได้โดยพยายามกดทุกปุ่มแล้วแต่มันก็ไม่สามารถทำได้นะครับส่วนคาคุโจนั้นพยายามชะเง้อออกไปดูนะครับซึ่งเขาก็รู้เลยแหละครับว่าด้วยความเร็วขนาดนี้นะครับมีหวังแหกโค้งแน่นอนโดยคาคุโจนั้นนะครับรีบเตือนทาเคมิจิในทันทีนี่มันแย่แล้วนะทาเคมิจิรถไฟมันเร็วขนาดนี้เนี่ยมีหวังเนี่ยตกรางแน่นอนข้างหน้าเนี่ยดันมีทางแยกอยู่รถไฟนั้นเนี่ยพลิกคว่ำแน่นอนตัดไปที่ทาเคมิจินะครับที่กำลังยุ่งอยู่นะครับกับการควบคุมรถไฟบ้าเอ้ยฉันไม่รู้เลยว่าต้องกดปุ่มไหนเนี่ยเพื่อที่จะหยุดรถไฟคันนี้ได้ทำยังไงดีล่ะถ้ารถไฟตกรางเนี่ยมีหวังถึงจุดจบแน่เลยรถไฟต้องพลิกคว่ำแล้วก็ชนทุกคนแน่มันจะฆ่าทุกคนหมดนี้เลยนะตัดไปที่ซันสึนะครับที่ตอนนี้เนี่ยร่วงหล่นลงไปนะครับข้างทางนะครับกำลังสะใจสุดๆเลยฮ่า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 พวกแกน่ะช้าไปแล้วแกไม่มีทางจะเร็วพอหยุดรถไฟนั้นได้หรอกส่วนทาเคมิจิในตอนนี้นะครับก็พยายามสุดฝีมือของเขาเลยเพื่อจะหยุดรถไฟให้ได้ได้โปรดเถอะหยุดเถอะบ้าเอ้ยฉันหาปุ่มเบรกไม่เจอเลยนี่คาคุจังรีบมาช่วยฉันหน่อยเถอะแต่เมื่อทาเคมิจิหันกลับไปมองนะครับที่คาคุโจในตอนนี้นะครับสภาพของคาคุโจนั้นเละสุดๆเลยที่กลางหน้าอกของเขานั้นนะครับก็คือถูกดาบของซันสึฟันก่อนหน้านี้นะครับเลือดไหลไปหมดเลยสภาพของคาคุโจในตอนนี้นะครับโอกาสตายนะครับเรียกได้ว่าสูงสุดๆเลยละแย่แล้วสิแผลของคาคุจังถูกซันสึโจมตีขนาดนั้นแผลเนี่ยมันลึกขนาดนั้นเลยเหรอบ้าชะมัดยากเลยพวกเราทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยและถ้ามันยิ่งช้าไปมากกว่านี้จะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนทุกอย่างมันกำลังจะจบสิ้นแล้วทาเคมิจินะครับในตอนนี้เนี่ยพยายามสุดฝีมือเลยนะครับเพื่อหยุดรถไฟให้ได้เมื่อเขาเห็นว่าไม่สามารถหยุดได้แล้วจึงพยายามตะโกนนะครับเรียกทุกคนนะครับก็คือไอ้คนที่อยู่หน้ารถไฟนะครับที่กำลังต่อยตีกันอยู่เนี่ยให้ทุกคนนั้นนะครับหลบไป นี่ทุกคนหลบไปหลบไปซะ ซึ่งแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงรถไฟนะครับที่กลบเสียงของทาเคมิจินะครับแล้วก็ทุกคนที่กำลังต่อสู้กันอยู่เสียงดัง ไม่มีใครนะครับได้ยินคำเตือนของทาเคมิจิเลย ตัดไปที่คาคุโจนะครับที่ตอนนี้เนี่ยสภาพนะครับเรียกได้ว่าสิ้นสภาพนักศึกษาเลยแหละครับเขานั่งอยู่นะครับด้วยความเจ็บปวดพยายามบอกให้ทาเคมิจินั้นรีบหนีไปทาเคมิจินายเนี่ยต้องรีบออกจากรถไฟนี้ให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นนายจะต้องตายด้วยนะ แต่ทาเคมิจินั้นปฏิเสธคำขอของคาคุโจ ฉันยังโอเคอยู่ ฉันว่าคาคุจังเนี่ยรีบออกมาจากที่นี่เถอะ ฉันเจอเบรกมือแล้ว เดี๋ยวฉันจะพยายามใช้แรงของฉันเนี่ยในการเบรกมันเอง เหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่าง 2 แก๊งนะครับคันโตมาจิไคที่ปะทะนะครับกับแก๊งโตมัน 2.0 อยู่ในตอนนี้พวกเขานะครับเพิ่งเห็นว่ารถไฟกำลังพุ่งชนพวกเขา ซึ่งแน่นอนพวกเขานั้นนะครับไม่สามารถที่จะหลบได้แล้ว ส่วนทาเคมิจินั้นก็ยังมีความมุ่งมั่นสูงนะครับโดยเขายังมั่นใจแหละว่าเขานั้นจะสามารถในการที่หยุดรถไฟคันนี้ได้ ฉันจะต้องหยุดรถไฟคันนี้ได้แน่นอน ฉันไม่มีวันยอมแพ้หรอก ส่วนคาคุโจนะครับที่กำลังนั่งอยู่พร้อมกับอาการบาดเจ็บหนักนะครับเขานั้นร้องไห้ออกมานะครับเมื่อเห็นความพยายามของทาเคมิจินายน่ะพยายามช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดเลย นายไม่คิดจะห่วงตัวเองเลยเหรอ ฉันน่ะอิจฉาเพื่อนๆของนายเหลือเกินทาเคมิจิ หลังจากนั้นคาคุโจค่อยๆลุกขึ้นมานะครับและได้พูดกับทาเคมิจิ นี่ทาเคมิจิ นายน่ะหลบไปเถอะ เดี๋ยวให้ฉันจัดการเอง โดยคาคุโจใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขานะครับจับทาเคมิจิเหวี่ยงลงรถไฟ และทาเคมิจินั้นนะครับก็ค่อยๆร่วงหล่นลงจากรถไฟนะครับทาเคมิจินั้นนะครับเรียกชื่อคาคุโจนะครับก็คือเป็นภาพสุดท้ายของเขาที่เห็นคาคุโจนะครับส่วนคาคุโจนั้นนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวเขาน่ะเดี๋ยวจะรอดไปในการจัดการเตะตูดเจ้าซันสึเอง หลังจากนั้นนะครับคาคุโจนะครับก็มุ่งมั่นสุดๆเลย ในการที่เขานั้นนะครับจะช่วยเหลือคนอื่น โดยคาคุโจนั้นนะครับก็ได้แต่พูดกับตนเอง ฉันน่ะจะไม่ยอมปล่อยให้ฉันต้องตายอย่างไร้ความหมายหรอก เพราะคนอย่างฉันนี่แหละจะเป็นคนหยุดรถไฟนี่เอง ซึ่งในนั้นเองคาคุโจใช้แรงเครื่องสุดท้ายของเขาดึงเบรกมือนะครับของรถไฟเอาไว้ รถไฟนั้นค่อยๆเบรกนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่านะครับมันจะไม่ทันแล้วสิครับ เพราะว่ารถไฟในตอนนี้จ่อจะชนผู้คนนะครับแบบสุดๆเลยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันของทั้งสองแก๊งในตอนนี้นะครับพวกเขาเมื่อเห็นรถไฟนั้นกำลังพุ่งเข้ามานะครับที่จะชนใส่พวกเขา พวกเขาต่างตกใจนะครับและแน่นอนเลยครับว่าพวกเขานั้นนะครับไม่น่าจะหนีได้ทันแล้วเพราะรถไฟนั้นเข้าใกล้นะครับร่างของพวกเขาเต็มทีแล้วล่ะส่วนคาคุโจในตอนนี้นะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าเขานั้นไม่สามารถจะหยุดรถไฟได้แล้ว บ้าชะมัดยากดูเหมือนมันจะไม่ work แล้วล่ะและทันใดนั้นเองจิตห้วงสุดท้ายของคาคุโจเขานึกถึงนะครับอดีตเพื่อนรักของเขานะครับอย่างอิซานะนะครับที่ตายไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอิซานะนั้นได้พูดกับคาคุโจนายเนี่ยยังเหมือนเด็กไร้เดียงสาเหมือนเดิมเลยนะคาคุโจดีละเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนช่วยนายเอง และทันใดนั้นเองนะครับมือของอิซานะนั้นก็จับมือของคาคุโจนะครับและช่วยกันในการเบรกรถไฟนะครับและปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อรถไฟนะครับที่มีทีท่าว่าจะพุ่งชนผู้คนและจะมีคนตายนะครับล้มตายกันเป็นเบือกลับปรากฏว่ารถไฟนั้นสามารถหยุดลงได้นะครับและทุกคนนั้นก็สามารถรอดชีวิตได้เจ้าซันสื่อนะครับที่เห็นรถไฟหยุดอยู่นะครับถึงกับตะลึงบ้าไปแล้วปะเนี่ยมันเรื่องตลกหรือยังไงกันส่วนทางด้านของทาเคมิจินั้นนะครับก็ดีใจสุดๆเลยหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วโคตรที่จะปาฏิหาริย์เลยทาเคมิจินั้นรีบวิ่งไปนะครับเพื่อไปหาคาคุโจคาคุจังนายทำเรื่องโคตรมหัศจรรย์เลยว่าแต่ทันใดนั้นเองนะครับเมื่อไปเห็นคาคุโจกลับเห็นร่างของคาคุโจนั้นจมกองเลือดอยู่นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับคาคุโจนั้นสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเหลือทุกคนนะครับและก็เป็นการจบไปนะครับพร้อมกับการตายของคาคุโจก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับในตอนที่257นะครับซึ่งแน่นอนยังคงคอนเซปต์นะครับว่าจะต้องมีการตายนะครับของตัวละครอีกแล้วครับท่านนะครับเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะครับโอ้โหตายเกลื่อนตายกลาดมากๆเลยนะครับมีตัวละครตายแล้วตายเล่านะครับซึ่งก็หวังว่าอนาคตอาจารย์นั้นนะครับจะไม่เขียนนะครับให้ตัวละครที่มันสำคัญสุดๆของเรื่องกว่านี้นะครับต้องเสียชีวิตลงไม่งั้นนะครับมีการร้องไห้มีการเสียใจแย่เลยนะครับแต่คาคุโจก็สำคัญนะเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับจะชื่นชอบในตัวของเขาและเพื่อนๆคิดยังไงนะครับกับคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นมานะครับสำหรับตอนใหม่นะครับของโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ